มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้าพลอากาศเอกสุรพล พุทธมนต์ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศให้นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ มีเนื้อดังต่อไปนี้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายทหารสัญญาบัตรพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ นายทหารราชองครักษ์พิเศษ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หก มาตรา เจ็ด และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติ ราชองครักษ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศเอกสุรพล พุทธมนต์ นายทหารราชองครักษ์พิเศษ พ้นจากการปฏิบัติหน้าที่นายทหารราชองครักษ์พิเศษ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศณวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ แปด ในรัชกาลปัจจุบัน ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ